จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ ประวัติและเรื่องราวของเจดอน ซานโช่ ปีศาจแดงตัวใหม่ล่าสุด ซานโช่นับเป็นเด็กยุคมิเลเนียน ซึ่งเกิดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คนแรกที่มีชื่อติดทีมสิงโตคำรามชุดใหญ่ ทำให้เขากลายเป็น wonderkid ที่หลายสโมสรอยากคว้าตัวไปร่วมทีม และในที่สุดก็เป็น manchesterunited ที่เซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมเรียบร้อย จุดเด่นของซานโช่คือลีลาการเล่นที่ผสมผสานสไตล์การลากเลื้อยแบบเนย์มาร์และเทคนิคอันน่าตื่นตาตื่นใจของโรนัลดินโญ่ ซึ่งซานโชยอมรับครับว่าเขาโตมาโดยมีโรนัลดินโญ่เป็นแรงบันดาลใจ และอยากให้ใครที่เห็นทักษะลูกหนังของเขาต้องร้องว้าวกันทุกคน นั่นคือเหตุผลที่ทำให้แข้งปีศาจแดงรายนี้มีความโดดเด่น และจัดเป็นนักบอลสาย entertain แห่งวงการลูกหนังยุคใหม่ที่น่าจับตามอง จุดเริ่มต้นความหลงใหลในเกมลูกหนังของเจดอน ซานโชมาจากความต้องการหลีกหนีอบายมุขที่อยู่รอบกายในสถานที่ที่เขาเติบโตขึ้นมา โดยซานโชเป็นลูกผู้อพยพชาวตรินิแดดแอนโตเบโกจากแคริบเบียน เขาเกิดในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพัน โดยโตมาในย่านเคนนิงตันทางตอนใต้ของเมืองหลวงแดนผู้ดี ซึ่งเป็นย่านเสื่อมโทรมและเต็มไปด้วยอาชญากรรม ชีวิตที่นั่นไม่ใช่เรื่องดีสำหรับผม เพราะมันเต็มไปด้วยคนที่ไม่ดี ผมแค่ต้องการหลีกหนีออกมา ไม่รู้ว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นกับผมบ้าง หากไม่มีบางสิ่งให้ยึดเหนี่ยว และคอยนึกถึงตลอดเวลา ซานโชกล่าวถึงจุดเริ่มต้นความหลงใหลในเกมลูกหนัง นอร์แมน ดอร์กิน โค้ชคนแรกที่ค้นพบแข้งอัจฉริยะตัวน้อยผู้นี้เล่าว่า เขาไปเจอซานโชเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามเด็กเล่นข้างบ้านตอนอายุ หก ขวบ โดยขณะนั้นซานโชมีเด็กคนอื่นๆ คอยวิ่งตามเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊ง และในยามลงสนาม เขามักโชว์ลีลาหลอกล่อคู่ต่อสู้แบบไม่กลัวใคร ไม่เว้นแม้แต่เด็กรุ่นพี่ ผมต้องการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาโดยตลอด และอยากให้คนมองมาที่ผม และพูดว่าว้าว เหมือนตอนที่ผมดูโรนัลดินโญ่ ผมอยากเป็นแบบเขาให้ได้สักวัน ซานโชเผยถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาชอบเล่นบอลสไตล์เทคนิค ไม่ใช่แค่เบสิกเหมือนเด็กทั่วไป จากวัตฟอร์ดสู่เยอรมัน หลังจากที่โชว์ลีลาอยู่ข้างถนน จนเป็นที่เตะตาผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาจนอายุ แปด ขวบ ซานโชได้เซ็นสัญญาเป็นนักบอลเยาวชนครั้งแรกกับสโมสรวัตฟอร์ด โดยเดฟ กอตลีย์โค้ชอะคาเดมี่ของวัตฟอร์ด กล่าวถึงเหตุผลในการเลือกเด็กวัย แปด ปีคนนี้เข้าสังกัดว่า ความประทับใจแรกของผมก็คือ เขามีเทคนิคการเล่นดีกว่าเด็กคนอื่น แต่ยังขาดประสบการณ์ลงเล่นฟุตบอลท้องถิ่น เขายังไม่ได้เล่นเป็นทีม เคยเล่นแต่ฟุตบอลข้างถนนที่ไม่เป็นระบบ หลังได้โค้ชมืออาชีพคอยชี้แนะ และพัฒนาฝีเท้าจนอายุ สิบสี่ ปี วัตฟอร์ดตัดสินใจขายดาวรุ่งดวงนี้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา หกหมื่นหกพัน ปอนด์ อนาคตของซานโชกับแมนซิตี้ทำท่าจะไปได้ดีครับ จนกระทั่งเป๊ป กัวร์ดิโอลาเข้ามาคุมทีมเรือใบสีฟ้า และพยายามเจรจาขอลดค่าเหนื่อยซานโชเหลือ สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ดาวรุ่งอนาคตไกลไม่พอใจ และเลือกย้ายไปซบทีมเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ซานโชเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพชุดใหญ่ครั้งแรกกับดอร์ทมุนด์ในวัย สิบเจ็ด ปี เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด โดยเหตุผลหลักที่เลือกมาเยอรมัน เพราะทีมเสือเหลืองมีชื่อเสียงเรื่องการปั้นนักเตะเยาวชน และให้ความสำคัญกับเด็กรุ่นใหม่ มีไม่กี่สโมสรในยุโรปที่ให้ความสำคัญกับเยาวชนมากเท่ากับบูรุเซียดอร์ทมุนด์ ซานโชกล่าว หลังเซ็นสัญญาไม่นาน ซานโชก็ได้โอกาสลงสนามโชว์ฝีเท้าทันที เขาลงเล่นนัดแรกในฐานะตัวสำรองช่วงท้ายเกม นัดประทะกับไฮแทร็กแฟรงก์เฟิร์ต เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสิบเจ็ด และกลายเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่ลงเล่นในบุนเดสลีกาให้กับดอร์ทมุนด์ จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนปีต่อมา ซานโชยิงประตูแรกของตนเอง และเป็นประตูนำร่องให้เสือเหลือง เอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไป สี่ ประตูต่อศูนย์ โดยนอกจากจะปลดล็อกประตูแรกได้แล้ว เขายังจ่ายให้เพื่อนพังประตูอีก สอง แอสซิสต์ในเกมนี้ด้วย การได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ทำให้ซานโชพัฒนาฝีเท้าอย่างรวดเร็ว และได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาประจำเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด โดยในเดือนเดียวกัน เขายังกลายเป็นนักเตะยุคมิเลเนียมที่เกิดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คนแรก ซึ่งยิงในบุนเดสลีกานัดเดียว สอง ประตูในเกมเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ซานโชคว้าถ้วยรางวัลใบแรกกับดอร์ทมุนด์ด้วยการพาทัพเสือเหลืองเอาชนะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก สอง ประตูต่อศูนย์ ครองแชมป์เยอรมันซูเปอร์คัพปี สองพันสิบเก้า และต่อมาเมื่อดอร์ทมุนด์เสริมทัพด้วยการคว้าเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวนอร์เวย์เข้ามาร่วมทีมช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ทำให้ซานโชได้คู่ขาคนใหม่ และจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ด้วยการทำ สิบเจ็ด ประตู บวกกับ สิบหก แอสซิสต์ นับเป็นสถิติใหม่ของบุนเดสลีกา เนื่องจากตั้งแต่มีการเก็บสถิติมา ยังไม่เคยมีใครทำประตูและแอสซิสต์ได้เกิน สิบห้า ลูกพร้อมกันในฤดูกาลเดียว ความสำเร็จของซานโชไม่ได้หยุดอยู่แค่ในบุนเดสลีกาเท่านั้น ในนามทีมชาติ เขายังเคยเล่นให้กับทัพสิงโตคำรามชุดเล็กมาตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี สิบเจ็ด ปี และ สิบเก้า ปี โดยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี เขาสามารถพาทีมชาติอังกฤษคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในปี สองพันสิบเจ็ด แม้จะลงเล่นแค่รอบแบ่งกลุ่ม เนื่องจากติดสัญญาต้องกลับมารับใช้สโมสรก่อนจบทัวร์นาเมนต์ก็ตาม นอกจากนี้ ซานโชมีรายชื่อติดทีมสิงโตคำรามชุดใหญ่ครั้งแรกตอนอายุ สิบแปด ปี และได้ลงสนามนัดแรกเป็นตัวสำรองในเกมที่อังกฤษดวลแข่งกับโครเอเชีย ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบแปด ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่เกิดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คนแรกที่ได้ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ นักบอลสาย entertain จุดขายที่ทำให้ซานโช่แตกต่างจากนักเตะทั่วไป คือความเร็วในการกระชากลากเลื้อย และลีลาการโยกหลอกเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ นอกจากนี้เขายังมีเทคนิคการครองบอล จ่ายบอล และยิงประตูที่สร้างสรรค์ มีลูกเล่นแพรวๆ ทำให้ปีกดาวรุ่งผู้นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ entertain แฟนบอลได้ดี ไม่แพ้ดาวยิงแซมบ้ารุ่นพี่อย่างโรนัลดินโญ่และเนย์มาร์อีกด้วย ซานโช่กล่าวว่า เทคนิคและทักษะต่างๆที่ไม่เหมือนใคร เขาได้มาจากประสบการณ์การเล่นฟุตบอลข้างถนน ผมฝึกซ้อมกับเพื่อนๆหลายครั้ง ตอนกลับไปลอนดอน นั่นคือสถานที่ที่เราฝึกทักษะต่างๆ เราเล่นบอลข้างละห้าคนกันบนถนน และนั่นคือที่ที่เรามักใช้ลับฝีเท้ากันเป็นประจำ ด้านกอชลีย์โค้ชมืออาชีพคนแรกของซานโช่ที่วัตฟอร์ดบอกว่า เด็กคนนี้มีคุณสมบัติสองข้อที่ทำให้เขาไม่เหมือนใคร นั่นคือความมั่นใจในตัวเองสูง และกล้าลองทำในสิ่งใหม่ โดยที่ไม่กลัวความล้มเหลว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อต้องการที่จะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดให้ได้ ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพราะตอนเด็กมักได้เล่นกับเด็กที่โตกว่า และผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เล่นกับพวกเขา ผมจะมีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ซานโช่กล่าวถึงที่มาของความมั่นใจในฝีเท้าตนเอง คำแนะนำจากรุ่นพี่ นอกจากชอบลับฝีเท้ากับเด็กรุ่นพี่แล้ว ชีวิตนอกสนามของเขายังสนิทกับนักเตะที่อาวุโสหลายคน โดยเฉพาะราฮิมสเตอร์ลิงและมาโกรอยส์ มาโกรอยส์และราฮิมสเตอร์ลิงมีอิทธิพลสูงมากกับชีวิตของผม ซานโชบอกว่าจอมทัพทีมเสือเหลืองอย่างมาโกรอยส์สอนให้เขามีวุฒิภาวะมากขึ้นทั้งในและนอกสนาม ส่วนสเตอร์ลิงมีความคล้ายคลึงกับเขามาก เพราะมาจากลอนดอนและเคยเล่นบอลข้างถนนมาเหมือนกัน นอกจากนี้สเตอร์ลิงยังประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้ประสบการณ์และคำแนะนำจากรุ่นพี่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จึงเป็นบทเรียนที่เขาต้องรับฟัง เหตุผลที่ซานโชปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้และย้ายไปเล่นที่ดอร์ทมุนด์ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากคำเตือนของสเตอร์ลิงซึ่งแนะนำว่า อย่าเดินบนเส้นทางที่ผิดพลาดแบบเขา โดยเฉพาะการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ซึ่งสเตอร์ลิงบอกว่ากว่าเขาจะลืมตาอ้าปากในอาชีพค้าแข้งได้ ต้องรอกระทั่งวัย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี หลังย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับซิตี้ และมีค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น สิบ เท่า จาก สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ เป็น สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ สำหรับอนาคตของซานโชต่อจากนี้ นั่นก็คือการเป็นลูกทีมของโอเลกุนนาโซชาแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แน่นอนครับว่าเขาได้รับหน้าที่ให้เป็นส่วนเติมเต็มให้แนวรุกของแมนยูแข็งแกร่ง และทรงพลังมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเหล่าบรรดากองเชียร์เรดเดวิลตั้งตารอจะได้เห็นซานโชได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอล และทำให้คนต้องร้องว้าวทุกครั้งที่ได้ยินชื่อของนักเตะนามว่าเจดอนซานโช และนี่ก็คือสกู๊ปพิเศษจากช่องจักรวาลลูกหนัง หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สวัสดีครับ